ความสะดวกสบายในทุกช่วงวัย รถเข็นผู้สูงอายุ Rollator ที่พับได้และมีล้อแข็งแรง เพื่อช่วยเดิน นั่งพัก และใช้เป็นรถเข็นตะกร้า รองรับน้ำหนักสูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ล้อที่เป็นของแข็ง และเบาะนุ่มนังสบาย สวัสดีค่ะ เรามีอุปกรณ์ช่วยเหลือท่าน ในการดูแลคนที่ท่านเคารพรักที่บ้านนะคะ สินค้ารถเข็นผู้สูงอายุ Rollator มีคุณสมบัติที่น่าสนใจมาก ด้วยวัสดุเหล็กกล้าคาร์บอนคุณภาพสูง และล้อที่เป็นของแข็ง ทำให้มีความคงทนและปลอดภัยในการใช้งาน สามารถนั่งพักได้ และมีตะกร้าใต้เบาะที่ทำให้สะดวกในการช้อปปิ้ง รับประกัน สาม ปี และมีความทนทานในการรับน้ำหนักถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ทำให้เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการความสะดวกและความปลอดภัยในการเคลื่อนที่ของตนเองค่ะ โดยสรุปแล้วนะค่ะ สินค้ารถเข็นผู้สูงอายุ Rollator น่าสนใจมีล้อที่เป็นของแข็งไวต่อเบรก และสามารถนั่งพักได้โดยรองรับน้ำหนักเยอะถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ด้วยวัสดุเหล็กกล้าคาร์บอนคุณภาพสูง และเบาะนั่งทำจาก พี วี ซี ที่นุ่มนังสบาย มีความหลากหลายในการใช้งาน เช่นช่วยเดิน นั่งพัก และใช้เป็นรถเข็นตะกร้าในการช้อปปิ้ง ทั้งนี้สินค้ายังมีการรับประกัน สาม ปี และสามารถพับได้เพื่อความสะดวกในการพกพา ลักษณะทั้งหมดทำให้เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการความสะดวกสบายในการเคลื่อนที่และใช้ชีวิตประจำวันค่ะ สนใจกดสั่งซื้อสินค้าที่ลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ